ปกติเราก็คุ้นเคยกับเงินสดที่อยู่ในมือกันดีใช่ไหมครับ แต่เคยลองนึกภาพตามไหมครับว่า ถ้าเงินบาทของเราเนี่ยถูกเปลี่ยนให้เป็นดิจิทัลแบบเต็ม 100%และคนที่ทำก็คือรัฐบาลโดยตรงเลย มันจะออกมาเป็นยังไง และชีวิตเราล่ะจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ กับเรื่องของ CBDC หรือสกุลเงินดิจิทัลที่ออกโดยธนาคารกลางนั่นเอง ใช่แล้วครับคำถามก็คือเงินสดในกระเป๋าเราเนี่ยมันจะกลายเป็นดิจิทัลได้จริงๆหรอ คือคำถามเนี้ยอาจจะฟังดูง่ายๆนะครับ แต่มันสำคัญมากๆเลย เพราะแนวคิดนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของนวัตกรรมทางการเงินครั้งใหญ่ ที่มีสิทธิ์จะเปลี่ยนวิธีที่เราใช้จ่ายเงินกันไปเลย อาจจะตลอดกาลเลยก็ได้ โอเคครับ ก่อนจะไปไกลกว่านี้เรามาทำความรู้จักกันให้เคลียร์ก่อนเลยดีกว่าว่า เงินดิจิทัลภาครัฐหรือ CBDC ที่เราพูดถึงกันเนี่ยแท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ ถ้าจะให้นิยามแบบเข้าใจง่ายที่สุดเลยนะครับ CBDC หรือ Central Bank Digital Currency มันก็คือเงินบาทดิจิตอลดีๆนี่เองครับ ที่ออกโดยธนาคารกลางโดยตรงเลยพูดง่ายๆก็คือมันมีค่าเท่ากับเงินสดในกระเป๋าเราเป๊ะๆเลยครับชำระหนี้ได้ตามกฎหมายทุกอย่าง แค่เปลี่ยนจากรูปแบบธนบัตรกับเหรียญไปอยู่ในรูปแบบดิจิตอลบนมือถือหรือคอมพิวเตอร์ของเราก็เท่านั้นเองครับ ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วมันต่างจากคริปโตอย่างบิตคอยน์หรือเงินที่เราฝากไว้ในธนาคารยังไงล่ะ ดูในตารางนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ ข้อแรกเลยคือ ใครเป็นคนออก CBDC เนี่ยคนออกคือธนาคารกลางของประเทศครับ ในขณะที่คริปโตส่วนใหญ่เป็นของเอกชน หรือระบบกระจายศูนย์ ส่วนเงินฝากก็แน่นอนว่ามาจากธนาคารพาณิชย์ จุดที่ 2 ที่สำคัญมากคือ ความน่าเชื่อถือครับ CBDC เนี่ยมีรัฐบาลค้ำประกันเต็มๆเลยนะฮะทำให้มูลค่ามันนิ่งมาก 1 บาทดิจิทัลก็คือ 1 บาทเงินสดเป๊ะๆ ซึ่งต่างจากคริปโตโดยสิ้นเชิง ที่เราจะเห็นว่าราคามันผันผวนแบบสุดๆ ไปเลย พอจะเห็นภาพแล้วนะครับว่า CBDC คืออะไร คำถามต่อมาก็คือ แล้วทำไมเราต้องพัฒนามันขึ้นมาด้วยล่ะ ประโยชน์ของมันคืออะไร เดี๋ยวในส่วนนี้เราจะมาดูกันครับว่า ความหวังและข้อดีที่อยู่เบื้องหลังแนวคิดนี้มันมีอะไรบ้าง ศักยภาพของ CBDC ที่คนพูดถึงกันหลักๆเนี่ยนะครับมีอยู่ 4 เรื่องด้วยกันครับหนึ่งเลยคือมันอาจจะทำให้การจ่ายเงินโอนเงินต่างๆ เร็วขึ้นแล้วก็ถูกลง 2 คือการช่วยให้คนที่อยู่ห่างไกล หรือยังเข้าไม่ถึงบริการทางการเงินเนี่ยสามารถเข้าถึงได้มากขึ้น 3 คือมันเป็นเงินดิจิทัลที่ปลอดภัยและมีเสถียรภาพสูงมาก เพราะมีรัฐบาลค้ำประกัน และข้อสุดท้ายข้อที่ 4 คือมันอาจจะกลายเป็นแพลตฟอร์มสำคัญสำหรับนวัตกรรมการเงินใหม่ๆ ที่เราอาจจะยังนึกไม่ถึงในวันนี้เลยก็ได้ครับ พูดถึงนวัตกรรมเนี่ยมีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยครับ นั่นก็คือเงินที่ตั้งโปรแกรมได้หรือ programmable money ฟังแล้วอาจจะงงๆนะครับ แต่ลองนึกภาพตามแบบนี้ สมมุติว่ารัฐบาลต้องการให้เงินช่วยเหลือประชาชน เขาสามารถกำหนดเงื่อนไขลงไปในเงินดิจิตอลก้อนนั้นได้เลยว่า ให้ใช้ซื้อได้เฉพาะของที่จำเป็นจากร้านค้าที่กำหนดเท่านั้น หมดเขตภายในวันที่เท่านี้อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเงินสดแบบเดิมๆไม่มีทางทำแบบนี้ได้เลย นี่แหละครับคือตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นภาพศักยภาพของ CBDC ได้ชัดเจนมากๆ แต่แน่นอนครับ เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมันก็เหมือนเหรียญที่มี 2 ด้านเสมอ พอมีข้อดีมันก็ต้องมีข้อกังวล มีความเสี่ยงตามมาเป็นธรรมดา เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อกันว่า ความท้าทายที่ธนาคารกลางทั่วโลกกำลังกังวล และต้องพิจารณาอย่างหนักเลยเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ความเสี่ยงใหญ่ ๆ เลยนะครับ ก็มีอยู่ 4 เรื่องหลักๆ เรื่องแรกคือความเป็นส่วนตัวครับ เพราะทุกธุรกรรมมันจะถูกบันทึกไว้ในระบบดิจิตอลหมดเลย เรื่องที่ 2 คือเสถียรภาพของระบบธนาคาร ลองคิดดูนะครับ ถ้าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นมา คนอาจจะแห่ถอนเงินจากธนาคารพาณิชย์ แล้วย้ายไปถือ CBDC ที่รู้สึกว่าปลอดภัยกว่าแทน ซึ่งถ้าเกิดขึ้นเยอะๆเนี่ยอาจจะกระทบทั้งระบบได้เลย เรื่องที่ 3 แน่นอนครับ ภัยไซเบอร์ ระบบที่เป็นศูนย์กลางขนาดนี้ย่อมเป็นเป้าหมายใหญ่ของแฮกเกอร์แน่นอน และสุดท้ายครับ การเข้าถึงและการใช้งาน เราจะทำยังไงให้ทุกคนใช้ได้จริง ๆ โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุ หรือคนที่อาจจะไม่มีสมาร์ทโฟน หรือไม่ถนัดเรื่องเทคโนโลยี นี่คือโจทย์ใหญ่เลยครับ พอเห็นทั้งโอกาสและความเสี่ยงแล้ว ทีนี้เรามาดูกันบ้างดีกว่าครับว่าในโลกความเป็นจริงตอนนี้ ประเทศต่างๆ และก็รวมถึงประเทศไทยของเราด้วยเนี่ยเดินหน้าเรื่องนี้ไปถึงไหนกันแล้ว ดูตัวเลขนี้สิครับ 130 นี่คือจำนวนประเทศทั่วโลกที่กำลังศึกษาเรื่อง CBDC อยู่ในตอนนี้ ซึ่งประเทศเหล่านี้เนี่ยนะครับคิดเป็นขนาดเศรษฐกิจรวมกันถึง 98%ของทั้งโลกเลยนะ มันบอกเราชัดเจนเลยครับว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นเมกะเทรนด์ที่ทั่วโลกกำลังจับตามองอย่างจริงจัง ถ้าพูดถึงผู้บุกเบิกตัวจริง ต้องยกให้บาฮามาสเลยครับ พวกเขาเป็นประเทศแรกในโลกที่เปิดตัว CBDC ให้ประชาชนใช้ได้จริง ที่ชื่อว่า Sand Dollar ตั้งแต่ปี 2020 แล้ว เหตุผลหลักของเขาก็เรียบง่ายมากครับ คือประเทศเขาเป็นหมู่เกาะเยอะ การเข้าถึงธนาคารมาลำบาก การมีเงินดิจิตอลแบบนี้เลยช่วยให้คนที่อยู่บนเกาะห่างไกล สามารถเข้าถึงบริการทางการเงินได้ง่ายและทั่วถึงขึ้นเยอะเลยครับ แต่ถ้าจะพูดถึงพี่ใหญ่ในวงการนี้ยังไงก็ต้องพูดถึงจีนครับ โครงการเงินหยวนดิจิทัลหรือ ECNY ของจีนเนี่ยถือว่าเป็นโครงการทดสอบ CBDC ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแบบทิ้งห่างเลยครับ เขาทดลองใช้กันในเมืองใหญ่ ๆ ทั่วประเทศ มียอดธุรกรรมสะสมมหาศาล ซึ่งมันแสดงให้เห็นเลยว่าจีนจริงจังและก้าวหน้าในเรื่องนี้ไปไกลมากๆแล้ว ข้ามมาฝั่งยุโรปกันบ้างครับ ที่สวีเดนก็น่าสนใจไม่แพ้กัน โครงการ e-krona ของเขาเนี่ยอยู่ในขั้นทดสอบที่เข้มข้นมาก เหตุผลของสวีเดนจะต่างออกไปหน่อยครับ คือประเทศเขากำลังจะกลายเป็นสังคมไร้เงินสดแบบเต็มตัวแล้ว คนใช้เงินสดน้อยลงมากๆ การมี CBDC จึงเหมือนเป็นหลักประกันว่าประชาชนจะยังคงเข้าถึงเงินของธนาคารกลางได้อยู่ แม้ว่าในอนาคตจะไม่มีใครใช้ธนบัตรหรือเหรียญกันแล้วก็ตาม กลับมาที่บ้านเราบ้างแล้ว และประเทศไทยล่ะ จริงๆ เราก็ศึกษาเรื่องนี้มาพักใหญ่แล้วนะครับ เริ่มตั้งแต่ปี 2561 เลย กับโครงการที่ชื่อว่าอินทนนท์ซึ่งตอนนั้นเป็นการทดสอบใช้กันภายในระหว่างธนาคารด้วยกันเอง จากนั้นก็ค่อยๆ ขยับมาสู่การทดลองกับภาคประชาชนครับ แต่เป็นในวงจำกัดมากๆ นะครับ ซึ่งก็คือช่วงปี 2565 ถึง 2566 ที่ผ่านมา โดยมีผู้เข้าร่วมทดสอบประมาณ 10,000 คนครับ ต้องย้ำตรงนี้อีกทีนะครับว่า โครงการทดลองกับประชาชน 10,000 คนที่ว่าเนี่ย มันคือการทดสอบในวงจำกัดจริง ๆ นะครับ เป้าหมายคือเพื่อดูการใช้งานพื้นฐาน พวกเติมเงิน โอนเงิน จ่ายเงินเนี่ยมัน work ไหม แล้วก็เพื่อศึกษาดูว่ามันจะเอาไปต่อยอดทำนวัตกรรมอะไรใหม่ ๆ ได้บ้าง ทั้งหมดนี้ทำในสภาพแวดล้อมที่ควบคุมได้นะครับ ไม่ใช่การเตรียมจะเปิดให้ใช้กันทั่วประเทศในเร็ว ๆ นี้แต่อย่างใด มาถึงตรงนี้ผมว่าคำถามที่อยู่ในใจของหลาย ๆ คนก็คือ แล้วยังไงต่อ ก้าวต่อไปของประเทศไทยจะเป็นยังไง อนาคตของเงินที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ หน้าตามันจะเป็นแบบไหนกันแน่ ก็ต้องบอกตามตรงเลยครับว่าจุดยืนอย่างเป็นทางการของธนาคารแห่งประเทศไทยในตอนนี้ก็คือ ยังไม่มีแผนที่จะนำ CBDC ออกมาให้ประชาชนใช้ในวงกว้างในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ แต่จะยังคงศึกษาและติดตามพัฒนาการของเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดและรอบคอบต่อไป เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปหัวใจสำคัญเลยก็คือ ตอนนี้ประเทศไทยเราอยู่ในเฟสของการเรียนรู้และเตรียมความพร้อมครับ คือเรากำลังเอาความรู้ที่ได้จากการทดลองต่างๆเนี่ยมาพัฒนาและปรับปรุงระบบการจ่ายเงินที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ให้มันดีขึ้น ขณะเดียวกันก็เตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอ เผื่อว่าในอนาคตเราจำเป็นต้องมีมันขึ้นมาจริง ๆ สุดท้ายนี้ก็คงต้องทิ้งท้ายด้วยคำถามสำคัญที่น่าคิดตามกันต่อนะครับว่า ในอนาคตเงินแบบไหนกันแน่ที่พวกเราอยากจะใช้กันจริง ๆ เรายังอยากมีเงินสดที่จับต้องได้อยู่ไหม หรือเราพอใจกับระบบจ่ายเงินดิจิตอลแบบทุกวันนี้แล้ว หรือเราพร้อมสำหรับโลกใหม่ที่มีเงินดิจิตอลจากธนาคารกลางเป็นอีกหนึ่งทางเลือก นี่คงเป็นคำถามที่พวกเราทุกคนต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปครับ